เตือนเหตุการณ์ หมอแกวและหมอแนทต้องการแสดงให้เห็นว่าการเชื่อในการรักษาไขมันในเลือดสูงด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมไม่ใช่เลือกฝันที่ดีอย่าลืมว่าการรักษาการแพ้ไขมันในเลือดสูงต้องมีการใช้ยาเป็นส่วนหนึ่งการเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเช อื่นในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อใน การรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาดอ วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุ ในไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรแอร์ และอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหาร หาราเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าต่อสุขภาพได้การเชื่อในการรักษาด้วยสมุนไพรและอาหารเสริมเท่านั้นอาจไม่เพียงพอและสามารถเกิดผลข้างเข้าตัก